เย ธัมมา เหตุปปภวา เตสัง เหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธ จะ เอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
เมื่อพระอาจารย์มั่นทราบข่าวว่าพระธรรมเจดีย์ซึ่งเป็นศิษย์และใกล้ชิดกับท่านตั้งแต่ครั้งเจ้าคุณยังเป็นสามเณรอยู่ที่วัดเลียบเมืองอุบล เดินทางมาพำนักที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงลงจากดอยมาพบที่วัดเจดีย์หลวง พระธรรมเจดีย์ได้กราบอาราธนาให้ท่านกลับภาคอีสาน ท่านพระอาจารย์มั่นก็รับที่จะกลับไป เพื่อประโยชน์แห่งพระพุทธศาสนาและสนองศรัทธาชาวอีสาน
หลวงหลวงปู่ธรรมเจดีย์นี้ไปอาราธนากัน เขียนจดหมายไปสามหนสี่หนท่านก็ไม่มา ต้องเจ้าคุณธรรมเจดีย์ไปเอง
หมายถึงว่ารูปอื่นเขียนไป
ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์เขียนเอง
อ๋อไม่ไม่ไปให้ยังไม่ยังไม่ลงมา
ไม่ลงมา
ท่านเจ้าคุณ ธรรมเจดีย์ต้องขึ้นไปเอง
ขึ้นไปเอง พอขึ้นไปเองไปตอนนั้นท่านจะพักอยู่ ในถ้ำอะไรหลวงพ่อก็จำไม่ได้ แต่ไม่ได้พักอยู่วัดเจดีย์หลวงหรอก แต่อาราธนาว่าให้ ท่านอาจารย์ไปโปรดญาติโยมทางเมืองอุดรทางสกลทางอะไรบ้าง เออถ้าตัวจริงมาอย่างนี้ไปใช่ไหมนะจดหมายไม่ได้ความต้องจดหมายใหญ่อย่างนี้ถึงจะไปใช่ไหม
ต้องจดหมายใหญ่คือตัว
คือตัวเจ้าคุณธรรมเจดีย์
จบ
ถึงท่านถึงได้มาเผยแผ่อยู่ทางนี้
ต่อมาในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านพระอาจารย์มั่นกับคณะศิษย์ที่จะติดตามไปอุดรธานีได้มารวมกันที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ ก่อนที่ท่านจะจากชาวเชียงใหม่ ท่านพระอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมในวันวิสาขบูชาเป็นเวลาสามชั่วโมง ท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาก ซึ่งได้มีโอกาสฟังธรรมในครั้งนั้นได้บันทึกไว้ดังนี้ ใจความสำคัญของธรรมะที่ท่านแสดงในวันนั้นมีว่า วันนี้ตรงกับวันพระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้และดับขันธปรินิพพาน เราเรียกว่าวันวิสาขบูชา พระพุทธเจ้าเกิดกับสัตว์โลกเกิดแตกต่างกันมาก ตรงที่ท่านเกิดแล้วไม่หลงโลกที่เกิดที่อยู่และที่ตาย และยังกลับรู้แจ้งที่เกิดที่อยู่และที่ตายของพระองค์ ด้วยพระปัญญาญาณที่เรียกว่า ตรัสรู้นั่นเอง เมื่อถึงกาลอันควรจากไป ทรงลาขันธ์ที่เคยอาศัยเป็นเครื่องมือบำเพ็ญความดีมาจนถึงขั้นสมบูรณ์เต็มที่ แล้วจากไปแบบสุคโต สมเป็นศาสดาของโลกทั้งสาม ก่อนเสด็จจากไปโดยพระกายที่หมดหนทางเยียวยา ก็ได้ประทานพระธรรมไว้เป็นองค์แทนศาสดา ซึ่งเป็นที่น่ากราบไหว้บูชาคู่พึ่งเป็นพึ่งตาย เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ แต่อย่าลืมตัว ลืมวาสนาของตัว โดยลืมสร้างคุณความดีเสริมต่อภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์ จะเปลี่ยนแปลงและกลับหายไป ชาติที่ต่ำทรามไม่ปรารถนา จะกลายมาเป็นตัวเราเข้า แล้วแก้ไม่ตก ความสูงสักความต่ำทราม และความสุขทุกขั้นจนถึงบรมสุข และความทุกข์ทุกขั้นถึงขั้นมหันตทุกข์เหล่านี้ มีได้กับทุกคนตลอดจนสัตว์ ถ้าตนเองทำให้มี อย่าเข้าใจว่าจะมีได้เฉพาะผู้กำลังเสวยอยู่เท่านั้น โดยผู้อื่นมีไม่ได้ กรรมมีอยู่กับผู้ทำ มีใจเป็นต้นเหตุของกรรมทั้งมวล ไม่มีทางสงสัย ผู้สงสัยกรรมหรือไม่เชื่อว่ากรรมมีผล คือคนลืมตน จนกลายเป็นผู้มืดบอดอย่างช่วยอะไรไม่ได้ กรรมอยู่กับตัว และตัวทำกรรมอยู่ทุกขณะ ผลก็เกิดอยู่ทุกเวลา กรรมคือการกระทำดีชั่วทางกายวาจาใจ ผลคือความสุขทุกข์ที่ได้รับกันอยู่ทั่วโลก กระทั่งสัตว์ผู้ไม่รู้จักกรรม รู้แต่การกระทำ คือการหาอยู่หากิน ที่ทางศาสนาเรียกว่า กรรมของสัตว์ของบุคคล และผลกรรมของสัตว์ของบุคคล ท่านพระอาจารย์มั่นและคณะเดินทางจากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพโดยขบวนรถไฟ เข้าพำนักที่วัดบรมนิวาส ตามบัญชาของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาส สืบต่อจากท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท จากนั้นท่านก็เดินทางไปโคราชตามคำอาราธนาของคณะศรัทธาชาวนครราชสีมา พักที่วัดป่าสาลวัน ซึ่งขณะนั้นท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมศิษย์อาวุโสของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดป่าสาลวันแห่งนี้ และมีพระลูกศิษย์อาทิท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ท่านพระอาจารย์อ่อนญาณสิริพักอยู่ที่นี่ด้วย ท่านพระอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมอบรมพระภิกษุสามเณรและโปรดคณะศรัทธาท่ามกลางความปิติยินดีของศิษย์และชาวนครราชสีมา ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ได้มาเยี่ยมมาโปรด มาปลูกฝังศรัทธาในพระพุทธศาสนาและการเจริญสมาธิภาวนาสัมมาปฏิบัติ เมื่อได้เวลาอันควร ท่านพระอาจารย์มั่นได้เดินทางไปยังจังหวัดอุดรธานี เข้าพักที่วัดโพธิสมภร ซึ่งท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโรเป็นเจ้าอาวาส ครั้งนั้นได้มีประชาชนจากจังหวัดใกล้เคียงและชาวอุดรมากราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นเป็นจำนวนมาก
คือโดยส่วนมากในสมัยนั้นเจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นเจ้าคณะมณฑล ในมณฑลอุดรมีอุปัชฌาย์องค์เดียว จังหวัดต่างๆที่ขึ้นกับมณฑลอุดรจึงมาบวชที่วัดโพธิสมภรนี้ เจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์กรรมฐานที่เราเล่าไปนี้นอกจากท่านอาจารย์มั่นกับท่านอาจารย์เทศเหล่านั้นก็เป็นสัตว์ชีวิตของเจ้าคุณธรรมเจดีย์ทั้งนั้น อย่างท่านอาจารย์ฟ้านนี่ท่านเป็นมานิกายมาตั้งแปดเก้าสิบพรรษาแล้วเนี่ย แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วยังมายอมยติ ก่อนที่จะยติท่านให้ไปปฏิบัติ หลายเป็นเดือนสองเดือนนั้นเดือนถึงจะนำมาบวชพระเจ้าคุณธรรมเจดีย์ที่วัดโพ ท่านอาจารย์คงมาเมื่อเนี่ย ท่านอาจารย์อ่อนยาณสิริเมื่อนี้ก็กันล่ะ แต่อาจารย์อ่อนเนี่ยหัวล้านตลกเก่งดุเก่ง แต่หลวงพ่ออยู่ด้วยเนี่ยท่านดุเรื่อยเป็นเณรน่ะ แล้วท่านก็มีหลานเนี่ยคนหนึ่งรุ่นรุ่นกันกับหลวงพ่อ ท่านก็เลยไปไปมามาพออายุมากเขาก็มาตั้งหลักอยู่ที่บ้านหนองบัวบาน อาจารย์อ่อนอาจารย์มันมาก็ตั้งหลักอยู่ที่บ้านนนทัน ที่หลวงปู่ขาวมาทีหลังกับหลวงพ่อกับหลวงปู่ตังเจดีย์ก็นำไปอยู่ถ้ำของเป็น ไม่มีถนนทางระบุป่าก็ไป ไปอยู่ตามอ่า อ่า ซอกหินนั่นแหละ
หลวงปู่ขาวนี่เดิมมาเดิมอยู่ไหน
เป็นคนอุบล โดยมากพวกครูบาอาจารย์กรรมฐานรุ่นแรกเป็นอุบล จึงมา ท่านมาขอนแก่นมาอุดร มานี่พวกหลังนี่ อย่างสกลอย่างอาจารย์ฟั่นอาจารย์คงมาอาจารย์กูอาจารย์อะไร หลายๆนั่นก็ออกเป็นมานิกายเป็นส่วนมากออกมาปฏิบัติ รุ่นรุ่นรุ่นน่ะ
ทีนี้ว่า จากที่ได้เคยอ่านนะครับว่าบางรูปท่านก็ยติให้จากมหานิกายมาเป็นธรรมยุต
อ่า
แต่บางรูปเช่นหลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองเต่า
อันนี้ท่านไม่ยอม คือหลวงปู่มั่นท่านบอกว่า เป็นพระ ไม่ได้เป็นพระธรรมยุตมานิกายเป็นสมมุติ เฉยๆ ข้อสำคัญอยู่ให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ให้ทำความเพียรให้ยิ่ง แล้วการที่จะพ้นจากกิเลสได้ก็คือการปฏิบัติกรรมฐาน อาจารย์ชาก็ไม่ต้องยติก็ปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านอาจารย์ฟั่นท่านอาจารย์มั่น แต่ ท่านก็ตั้งวัดตั้งวาขึ้นที่เมืองอุบล ท่านก็เที่ยวธุดงค์ก็เอาแบบ อาจารย์มั่นน่ะ เงินทองอะไรก็ไม่ต้อง ผู้ยากผู้หญิงที่จะมาหาเนี่ยการรับแขก ก็ไม่ได้รับสองต่อสองต้องมีพระมีเณรอยู่ด้วยในที่ ทางแจ้งเหมือนกันแต่ในตามร่มไม้ร่มไร่ก็ต้องมีพระอยู่เป็นเพื่อน อันนี้รักษากันเข้มงวด
ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ได้จัดเสนาสนะถวายท่านพระอาจารย์มั่นเพื่อจำพรรษาที่วัดโนนนิเวศอุดรธานีอันเป็นสถานที่สงบสงัด ท่านพระอาจารย์มั่นได้พำนักจำพรรษาที่วัดป่าโนนนิเวศแห่งนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
วัดป่าโนนนิเวศนี้ มีความเกี่ยวพันกับ หลวงปู่มั่น คือหลวงปู่มั่นได้เคยมาจำพรรษาที่วัดป่าโนนนิเวศนี้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสี่ แล้วก็ถึง แปดสิบห้า เป็นเวลาสองปีกว่า นะโดย เจ้าคุณจูมธรรมเจดีเป็นผู้กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่มั่นได้มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ เพื่อมาเป็นกองกำลังของ พระกรรมฐานมารวมจุดกันอยู่ที่วัดนี้ ซึ่งมีพระสายกรรมฐานเป็นจำนวนมากได้มารวมกันที่ วัดแห่งนี้ แล้วก็สถานที่ที่ของหลวงปู่มั่นเคยจำพรรษาอยู่ก็คือสถานที่ตรงอยู่ด้านหลัง ที่กำลังจะก่อสร้างใหม่นั้น คือกุฏิของหลวงปู่มั่นได้ทรุดโทรมไปมากแล้ว ทีนี้ทางวัดก็เลยได้ เก็บรักษาวัตถุหรือของใช้ เล็กน้อยที่ยังเหลืออยู่บ้าง ได้เอามา เก็บรักษาเอาไว้แล้วก็กุฏิได้ได้ทำขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะเป็นลักษณะเดิมทั้งหมด แล้วก็จะได้สร้างวิหารอีกหลังหนึ่ง จะได้เอาไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆที่ของหลวงปู่ยังมีเหลืออยู่บ้างเอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและกราบไหว้ ต่อไป